วันนี้มาขายเครื่องตรวจทองแบบพกพาราคา
รา
37,000 บาทวันนี้ผมมาอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับได้นัดรับเครื่องตรวจทองกับลูกค้าพร้อมจะมาสอนวิธีใช้ให้ดูด้วยเครื่องตรวจทองตัวนี้นำเข้าจากอเมริกาลูกค้าสั่ง
วัน ผม ค้า ครับ ลูก
pre-order ของไว้รอส่งมาประมาณ
รอ
10 วันครับก็ได้ของแล้วลูกค้านัดเจอกันที่หน้าซิตเลอร์ผมก็เดินหลงตั้งนานครับหาซิตเลอร์ไม่เจอสุดท้ายก็เจอกันจนได้ครับขออนุญาตพี่เขาถ่ายรีวิวแล้วบอกได้เลยครับขอไม่ให้ถ่ายติดพี่เขานะภาพมาตอนที่สอนใช้งานเลยครับเริ่มต้นด้วยการเปิดกล่องเช็คอุปกรณ์ด้านในครับมาก็จะเจอแผ่นทอง
แล้ว ครับ สุด ครับ เขา ครับ ตัด เริ่ม เปิด
18K แผ่นทองนี้เอาไว้ตั้งค่า
ครับ
calibrate เครื่องนะครับเครื่องจับค่าแผ่นทอง 18K เพื่อวัดค่าเปอร์เซ็นต์ทองชิ้นอื่นครับต่อมาชิ้นที่
ก่อน
2 ก็จะเป็นเครื่องตรวจทองของเรานะครับตรวจทองตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับนี้มีแค่ประเทศสหรัฐอเมริกานะสามารถผลิตได้ครับมาชิ้นที่
เครื่อง จะ ตอน ที่ ครับ
3 ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับเครื่องไม่มีแบตเตอรี่นะครับต้องทำการเสียบสายชาร์จแล้วถึงจะตรวจทองได้นะครับต่อไปจะเป็นปากกาที่เอาไว้ตรวจทองครับปากกานี้จะมีน้ำยาตรวจทองอยู่ด้านในนะครับใช้ได้ประมาณ
X
5,000 ครั้งถึง 10,000 ครั้งครับสุดท้ายที่ได้มานะครับตะไบที่เอาไว้เปิดผิวชิ้นงานนะครับก่อนทำการตรวจทุกครั้งมาเริ่มสอนลูกค้าใช้งานเลยครับวันนี้ผมได้เอาทองที่เจอจากการประมูลเครื่องประดับมือ
ครับ ครับ ทอง
2 จากญี่ปุ่นมาถึง 3 ชิ้นเลยครับชิ้นแรกที่จะลองวัดค่าให้ลูกค้าดูนะครับเป็นแหวนทองคำขาวหรือแหวนแพลตินัมบอกเพื่อนๆไปเครื่องนี้นอกจากตรวจทองแล้วสามารถตรวจแพลตินัมได้ด้วยนะครับชิ้นแรกที่ตรวจแหวนแพลตินัมเครื่องก็ฟ้องว่าเป็นแพลตินัมปกติครับต่อไปจี้รูปช้างประดับทอง
ครับ ลืม ครับ แล้ว เครื่อง
14K ครับฟ้องว่าเป็นทอง
เครื่อง
14K ใช้งานได้ปกติครับอ๋อแล้วเครื่องยังมีอีกโหมดหนึ่งด้วยนะเป็นโหมดบอกค่าเปอร์เซ็นต์แบบตรงตัวเลยนะครับจี้รูปช้างที่วัดมาได้
K ครับ ยัง
14K มีทองคำผสมอยู่
มี
61.4% สำหรับเพื่อนท่านไหนที่สนใจเครื่องตรวจทองตัวนี้นะสามารถจิ้มหน้าโปรไฟล์ทักมาหาเราได้เลยนะครับใครสนใจประมูลเครื่องประดับมือ
ครับ ครับ หรือ
2 จากญี่ปุ่นไม่คัดไม่ผ่านโกดังในไทยลองล่าสมบัติทองคำจะเอาไปขายต่อก็ทักเรามาได้เลยนะครับ
แบบ ไทย หรือ ก็